คุณผู้ชมครับคลิปนี้พาคุณผู้ชมมาชมการผัดหมี่สูตรดั้งเดิมนะครับ สูตรดั้งเดิมอร่อยมากนะครับ กลิ่นหอมออกนอกจอเลยนะครับ อยากกินแล้วใช่ไหมนะครับ ผัดหมี่นี้ก็ได้รับเชิญมาผัด มาผัดกันสดๆทานกันสดๆปากหม้อปากกระทะเลยนะครับ ที่วิทยาลัยการอาชีพหัวไทรเมื่อ วันที่ เก้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่ผ่านมานะครับ เนื่องจากพิธีในโอกาสพิธีเบิกเนตรบวงสรวง พระพิฆเนศและก็บวงสรวงองค์พญาดำแสนสิริจันทรานาคราชนะครับ และก็นำมาเป็นโรงทานจัดเลี้ยงให้กับผู้คนที่มาร่วมในการประกอบพิธีนะครับ ถ้าสนใจนะครับติดต่อผ่านดีเจวิเชียรได้นะครับ ศูนย์ แปด เก้า หก สี่ เก้า สอง ศูนย์ ศูนย์ ห้า นะครับ ศูนย์ แปด เก้า หก สี่ เก้า สอง ศูนย์ ศูนย์ ห้า นะครับ ติดต่อให้ไปผัด ให้ไปผัดเลี้ยงงานเลี้ยง สังสรรค์ต่างๆนะครับ ติดต่อผ่านผมได้นะครับ ผมประสานให้ได้นะครับบังเอิญไม่มีเบอร์นะครับ แต่อร่อยมากครับ อร่อยนะครับ เส้นเหนียวนึบทานแล้วอร่อยติดใจครับ